สวัสดีค่ะ มิวนะคะ ประธานนักเรียน
คนล้มทำยังไงดี เราใช้แอปนี้ดิ MOE
แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
ไม่มีไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ มิวค่ะ ประธานนักเรียนโรงเรียน Satriwithaya 2 วันนี้เรามี Application ดีๆ ที่อยากจะแนะนำให้นักเรียนทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือ MOE Safety Center นั่นเองสำหรับระบบ MOE Safety Center นะคะ เป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้หลัก Digital Based Management เป็นรูปแบบวิธีการ หรือกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข และได้รับการปกป้องคุ้มครองทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการเสริมสร้างทักษะให้ผู้เรียนมีความสามารถในการดูแลตนเองจากภัยอันตรายต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าใน Application MOE Safety Center นี้ เราสามารถแจ้งเหตุได้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สาธารณูปโภคในโรงเรียน จนถึงอุบัติเหตุที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เรียกได้ว่า Application นี้เนี่ยรวดเร็ว ทันใจ ตรงจุด ครบจบในแอปนี้แน่นอนค่ะ โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลย ต่อไปนะคะเราจะมาสาธิตวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง Application MOE Safety Center ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปในหน้าของ App Store และ Play Store พร้อม search คำว่า MOE Safety Center และดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลด Application เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถที่จะกดเปิดได้เลย และในครั้งแรกของการดาวน์โหลดนะคะ จะต้องมีการลงทะเบียนผู้ใช้เสียก่อนค่ะ และเมื่อนักเรียนต้องการแจ้งเหตุนะคะ ก็สามารถกดที่มุมซ้ายสุดของ Application ได้เลยค่ะ ก็จะเขียนไว้อยู่แล้วนะคะว่าแจ้งเหตุ เมื่อกดเข้าไปเนี่ยใน Application ก็จะมีให้แจ้งทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ประเภทผู้แจ้ง วันเวลา พิกัดที่เกิดเหตุ หน่วยงาน รวมถึงคู่กรณีค่ะ และขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือแจ้งไปยังนั่นเองค่ะ เมื่อกดคำว่าแจ้งไปยังเนี่ยเราก็จะพบกับตัวเลือกนะคะก็คือโรงเรียนสถานศึกษาหรือศูนย์ความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการค่ะ แน่นอนว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ที่พบในโรงเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งไปที่โรงเรียนได้เลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนนะคะ พบเห็นเหตุการณ์ที่อยู่นอกเหนือความรับผิดชอบของโรงเรียน ก็สามารถกดแจ้งไปยังศูนย์ความปลอดภัยรวมถึงกระทรวงศึกษาธิการได้เลยค่ะ แน่นอนว่า Application นี้นะคะ จะส่งเรื่องที่เราแจ้งไปเนี่ยไปยังศูนย์ความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการแน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนยังไม่เห็นภาพนะคะ เรายังมีตัวอย่างเหตุการณ์รวมถึงเหตุการณ์สมมุติ ที่จะทำให้ทุกคนได้ทราบว่าเหตุการณ์ใดบ้างที่เราจะสามารถแจ้งเหตุได้ รวมถึง Application นี้จะสามารถใช้งานได้อย่างไรค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
แกได้กลิ่นอะไรไหมอ่ะ
ได้กินเหมือนกันอ่ะ ใช่กินบุหรี่ปะ
ตรงนั้นปะ
เราควรไปเตือนเขาปะ
ไม่เอาแกก็ไปเตือนเขาสิไม่เอาเขาดูน่ากลัว
แกไปดิ แล้วแบบนี้เราต้องไปแจ้งใครอ่ะ
มีปัญหาเจอเหตุไม่พึงประสงค์ไม่รู้จะแจ้งใครดีใช้นี่สิ MOE แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งหวัดดีครูพวกเธอไปนั่งข้างหลังกันทำไมเว้นข้างหน้าไว้ทำไมขึ้นมา โตๆกันแล้วพูดรู้เรื่องสิ เธอด้วย หัวหน้าห้อง ขึ้นมา นั่นเป็นชาย เราด้วย นี่ มารยาทสะกดให้เป็นหน่อยนะครับ ครูไม่ชอบนะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในส่วนของวิชาชีววิทยานะครับ
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
นี่ ชื่ออะไรเธอน่ะ
ธนพัฒน์ครับ
ทำไมถึงมาสาย
มีปัญหารถติดครับ
นั่นคือข้อแก้ตัวเธอเหรอฮะ นั่นมันไม่ใช่ข้อแก้ตัวเลย เธอนี่ ต้องสั่งสอนให้หลับจำถึงจะจำใช่ไหม เธอเนี่ยมาสายหลายครั้งมากแล้ว และโตขึ้นไปเธอจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ยังไง ไปอยู่นะ ครูจะตีเธอให้เธอหลับจำสักทีนึง
เมื่อกี้แกว่าอาจารย์ทำเกินไปไหมอ่ะ
เออมันเกินไปอ่ะเราแก้ถ่ายคลิปไว้ปะ
ไม่ได้ถ่ายไว้แต่เรามีกล้องวงจรปิดนะ
งั้นเราต้องแจ้งใครอ่ะ
มีปัญหาความรุนแรงในโรงเรียนทะเลาะวิวาทกระทำเกินเหตุไม่รู้จะแจ้งใครดีใช้นี่สิ MOE แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
เฮ้ยคุณทำอะไรกันอะ
ใช้ได้ไหมวะ
เมื่อกี้ชักโครกกดไม่ลงอ่ะ
ใช่สายฉีดก็ใช้ไม่ได้แล้วเราควรแจ้งใครดีเนี่ย
นั่นดิ ห้องน้ำพังใช้ไม่ได้สาธารณูปโภคไม่ดีไม่รู้แจ้งใครดี
ใช้นี่สิ MOE แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
และนี่ก็คือเหตุการณ์ตัวอย่างรวมถึงเหตุการณ์สมมุติที่พวกเรายกขึ้นมาให้เห็นภาพกันมากขึ้นในวันนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ MOE Safety Center ก็สามารถจิ้มตัวไอด้านบนนี้ได้เลย และสำหรับวันนี้พวกเราคณะกรรมการนักเรียนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
3 2ใส่หมวกกันน็อกด้วย
สวัสดีค่ะ มิวนะคะ ขอแนะนำตัวอีกชีวิต ก็สามารถที่จะแจ้งไปที่โรงเรียนได้เลยนะคะ แต่ถ้าพบเห็นเหตุการณ์ที่อยู่อะไรนะพัด
โอเค ครับดูครับ
เอาแล้วซูน่ากับท่านไปวันที่เขามาตรวจพอดี
เมื่อกี้แกว่าอาจารย์ทำเกินไปไหมอ่ะ
เออ มันเกินไปอ่ะ ขอ
เมื่อกี้แกว่าอาจารย์ทำเกินไปไหมอ่ะ
เออ มันเกินไปอ่ะ แล้วเรา
ได้
ถ่ายคลิปไว้ไหม
ห้องน้ำพังใช้ไม่ได้ เดี๋ยว
เราหันอีกไหมเราหันอีก แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
โอเคผ่านครับ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ